ครับเรามาแกะกล่องตัว Magic Keyboard with Touch ID นะครับ ตัวนี้เป็น กล่องแท้จาก Apple นะครับ มีตัว Touch ID ด้วยนะครับ ราคาปกติ ก็ 4,000 กว่าบาท แต่เราได้มา 3,000 กว่าบาทในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ครับเป็นกล่องแท้ใหม่แกะกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะสำหรับคนที่กำลังสนใจตัว Keyboard นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเป็น Magic Keyboard ของ Apple โดยตรงนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นตัว Keyboard นะครับ ขนาด พอเหมาะนะครับ ใช้ได้กับอุปกรณ์ของ Apple นะครับ เดี๋ยวเราลองใช้งานให้ดูนะครับสำหรับตัว ฟังก์ชันต่างๆครับ ในกล่องก็จะมีตัว Magic Keyboard ตัวนี้นะครับ มีการซีลด้วยกระดาษไขปกตินะครับ หลายคนอาจจะเก็บไว้ก็ได้นะครับสำหรับตัวกระดาษไขตัวนี้ แต่บางคนก็ จิกทิ้งไปเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็แต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับ สำหรับเราเองก็อาจจะ เลือกเก็บไว้ก็ได้นะครับเผื่อบางครั้งบางคนต้องการ ที่จะ การต่อตัวอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถที่จะ รักษา อุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ในกล่องให้ครบนะครับ ด้านล่างมียางกันลื่นทั้ง4มุมนะครับ เป็นพอร์ตชาร์จ USB-C นะครับ ไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับเป็นพอร์ตชาร์จ USB-C นะครับ ปุ่มก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีตัว คู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จ C2C แบบสายตัดนะครับ มาให้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้สายของอุปกรณ์อื่นที่เรามีอยู่แล้ว ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ใช้สายเดิมที่ติดมาในกล่องก็ได้นะครับ ครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับปกติเราจะซื้อมาใช้งานกับ MacBook นะครับ แล้วก็ iMac แล้วก็ตัว Mac mini นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองใช้งานดูด้วยนะครับ แต่เราสั่ง Mac mini ยังไม่มานะครับ เราก็เลยจะใช้งานกับ MacBook ให้ดูก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ตัวบลูทูธจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เราเปิดสวิตช์ตัว Magic Keyboard เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ขึ้น Magic Keyboard ที่ตัว MacBook Pro M1 ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เราพิมพ์ขึ้นปกติแล้วนะครับ นะครับ เราพิมพ์จากตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นตามปกติใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะเราต่อจอเสริมเราเลยอยากจะมาใช้กับจอเสริมไม่ต้องสะดวกไปพิมพ์ที่ MacBook นะครับ เราพิมพ์จากตัว Magic Keyboard ตัวนี้ได้นะครับ สะดวกโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวลอง Touch ID ดูนะครับ เรา lock screen อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลอง Touch ID ที่ตัว Magic Keyboard นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ สะดวกดีนะครับ เพื่อนๆสนใจ Magic Keyboard ก็ดูในตะกร้าที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอตัวนี้ได้นะครับ ใช้ได้โอเคเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ แนะนำให้ซื้อเป็นตัว Touch ID นะครับ ราคาแพงกว่าแต่ว่าก็สะดวกกว่าในการใช้งานด้วยนะครับ